มหาสมุทรคลื่น และห้องมืด ไขความลับผู้เฝ้าดู และความตระหนักรู้ Witness และ Awareness
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่บทสนทนาแห่งสติรู้ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกในประเด็นที่ ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดของความสับสนสำหรับผู้ปฏิบัติหลาย ๆ ท่านเลยค่ะ นั่นคือเรื่องของการเฝ้าดู witnessing และความตระหนักรู้ awareness ค่ะ ดิฉันขอเปิดด้วยคำถามที่เชื่อว่าหลายคนติดอยู่ตรงนี้เลยค่ะ คือเราพยายามฝึกอย่างหนักที่จะเป็นผู้เฝ้าดู เราคิดมาตลอดว่านี่คือเป้าหมายสุดขั้ว คือการนั่งที่ริมตลิ่งแล้วมองดูความคิดไหลผ่านไป แต่ตอนนี้มีแก่นปรัชญาที่บอกว่าสำหรับการเฝ้าดูมันต้องมีสิ่งอื่นให้เฝ้าดู เรายังคงอยู่ในทวิภาวะ duality เดี๋ยวนะคะพี่นัตตี้ แม้แต่ผู้เฝ้าดูก็ยังไม่ใช่ของจริงแท้หรอคะ ยังเป็นแค่ทวิภาวะ แบบนี้มันน่าท้อใจนะคะ ถ้าแม้แต่ผู้เฝ้าดูก็ยังไม่ใช่ แล้วอะไรคือของจริงเหรอคะ
ใช่เลยครับเพื่อน นี่คือจุดที่คนติดกันเยอะที่สุด ลองนึกภาพแบบนี้ครับ ตอนแรกเราอินกับหนัง คือชีวิตและความคิด มากจนลืมตัวว่ากำลังดูหนัง การที่เราถอยออกมาเป็นผู้เฝ้าดู มันเหมือนการที่เราลุกจากที่นั่ง แล้วเดินไปห้องฉายหนังที่อยู่ด้านหลัง เราเห็นแล้วว่า อ๋อ มันเป็นแค่ฟิล์มที่วิ่งผ่านแสงไฟ นี่คือการก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่มากครับ แต่เราก็ยังอยู่ในโรงหนังใช่ไหมครับ เรายังคงดูบางสิ่งอยู่ ผู้ดูกับสิ่งที่ถูกดู ท่านมหาราชกำลังบอกว่าผู้เฝ้าดูคือก้าวสุดท้ายก่อนออกจากโรงหนังครับ มันคือประตูที่จะพาเราไปสู่สภาวะที่แท้จริง สภาวะที่แท้จริงไม่ใช่การดูหนัง แต่คือการเป็นแสงสว่างนั้นเสียเอง ซึ่งไม่จำเป็นต้องดูอะไรเลย ผู้เฝ้าดูคือตำแหน่งที่ดีที่สุดที่จะก้าวข้ามไปครับ
พอเปรียบเป็นว่าประตูไม่ใช่บ้านนี่ชัดเจนขึ้นมากค่ะ แต่มันมีประเด็นที่ลึกและขัดแย้งกว่านั้นอีกค่ะ ท่านครับ ที่ท่านบอกว่า ท่านรู้ตัวว่ากำลังไม่รู้ตัว aware of being unconscious หรือรู้ตัวว่ากำลังหลับเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงครับ การไม่รู้ตัวมันก็แปลว่าไม่รู้ตัวสิคะ มันขัดกันเองชัดๆ นี่ นี่คือสิ่งที่ดิฉันไม่เข้าใจที่สุดเลยค่ะ
นึกถึงห้องมืดๆห้องหนึ่งนะครับเพื่อน จุดสำนึก consciousness มันเหมือนหลอดไฟในห้อง พอเราเปิดสวิตช์คือตื่น ห้องก็สว่าง พอเราปิดสวิตช์คือหลับ ห้องก็มืด เราส่วนใหญ่จะผูกตัวเองไว้ที่หลอดไฟครับ พอไฟดับ เราก็บอกว่าฉันดับไปด้วย แต่ความตระหนักรู้ awareness มันไม่ใช่หลอดไฟครับ มันคือพื้นที่ของห้องนั้น ไม่ว่าไฟจะเปิดหรือปิด ห้องมันก็ยังอยู่ใช่ไหมครับ มันไม่ได้หายไปไหน ห้องมันรู้ถึงความมืดและความสว่างที่เกิดขึ้นในตัวมัน การที่ท่านรู้ตัวว่ากำลังหลับ ก็คือการที่ท่านรู้ว่าท่านคือห้อง ไม่ใช่แค่หลอดไฟที่เปิดเปิดปิดปิดนั่นเองครับ
โอ้โห เราคือห้อง ไม่ใช่หลอดไฟ นี่คือคำอุปมาที่เปลี่ยนโลกเลยนะคะ แต่ดิฉันขออีกสักคำอุปมาได้ไหมคะ ดิฉันยังสับสนอยู่ดีค่ะ ระหว่างความตระหนักรู้ awareness กับจิตสำนึก consciousness ที่ท่านพูดถึง มันต่างกันจริง ๆ ยังไงคะ
ได้เลยครับ ใช้ภาพเปรียบเทียบนี้ก็ได้ awareness ความตระหนักรู้ คือมหาสมุทรครับ มันกว้างใหญ่ ไร้ขอบเขต เป็นหนึ่งเดียว oneness มันเป็นอยู่ของมันอย่างนั้น ส่วน consciousness จิตสำนึก คือคลื่นที่เกิดขึ้นบนผิวมหาสมุทรครับ คลื่นมันต้องอาศัยการสัมผัส contact เช่นลม มันต้องมีบางสิ่งให้รู้ถึง คลื่นต้องมีรูปทรง มันเป็นเรื่องของทวิภาวะ มีคลื่นก็ต้องมีที่ที่ไม่ใช่คลื่น คลื่นจิตสำนึกจะเกิดไม่ได้ ถ้าไม่มีมหาสมุทร awareness แต่ตอนที่มหาสมุทรสงบนิ่ง เหมือนตอนหลับสนิท มันก็ยังเป็นมหาสมุทรอยู่ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีคลื่นไงล่ะครับ เราคือมหาสมุทรไม่ใช่แค่คลื่นลูกใดลูกหนึ่ง
เราคือมหาสมุทรไม่ใช่แค่คลื่น สุดยอดค่ะ งั้นคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดในทางปฏิบัติเลยค่ะ ถ้าเป้าหมายของเราคือการตระหนักว่าเราคือมหาสมุทร awareness ท่านบอกให้เราใช้คำคิด ฉันเป็น I am เป็นเหมือนผ้าขัดถู หรือให้จดจ่ออยู่กับมัน ทำไมคำคิดง่ายๆ แค่นี้ ถึงมีพลังขนาดนั้นล่ะคะ มันก็เป็นแค่คำคิดเหมือนคำคิดอื่นๆ ไม่ใช่หรอ ทำไมมันถึงจะพาเรากลับไปเป็นมหาสมุทรได้ล่ะ
เพราะมันเป็นคำคิดดั้งเดิมที่สุดครับเพื่อน มันคือคำคิดแรกที่โผล่ขึ้นมา ก่อนที่คำคิดอื่น ๆ ทั้งหมด ฉันเป็นนั่น ฉันเป็นนี่ ฉันอยากได้ ฉันกลัว จะตามมา คำคิดอื่น ๆ มาเหมือนกิ่งก้านครับ แต่คำคิดฉันเป็น มันคือรากครับ การที่เราหันมาจดจ่อที่ฉันเป็น มันเหมือนการที่เราสาวคำคิดกลับไปหาต้นตอของมัน มันไม่ใช่การคิดฟุ้งซ่าน แต่คือการหวนกลับ returning เมื่อเราพักอยู่ที่รากนี้มากพอ กิ่งก้านที่วุ่นวายมันก็จะค่อยๆ เหี่ยวแห้งไปเอง เพราะมันไม่ได้รับความสนใจจากเรา มันคือการใช้คำคิดเพื่อข้ามพ้นความคิดนั่นเองครับ
เป็นการใช้หนามหยอกเอาหนามบ่งที่ลึกซึ้งที่สุดเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายนี้อยากให้พี่นัตตี้ช่วยสรุปหัวใจสำคัญ 4 ข้อของการเดินทางข้ามพ้นผู้เฝ้าดูนี้หน่อยค่ะ
ยินดีครับ 1. ผู้เฝ้าดู The Witness ยังเป็นทวิภาวะ มีผู้ดูสิ่งที่ถูกดู มันคือประตูหรือห้องฉายหนัง ไม่ใช่บ้านที่แท้จริง 2. จิตสำนึก consciousness เหมือนหลอดไฟหรือคลื่น มันคือสภาวะที่เกิดขึ้น ตอนตื่น และดับไปตอนหลับ 3. ความตระหนักรู้ awareness เหมือนพื้นที่ห้องหรือมหาสมุทร มันคือสภาวะดั้งเดิมที่เป็นอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยเกิดไม่เคยดับ และเป็นสิ่งที่รู้แม้ขณะที่ไม่รู้ตัวหลับสนิท และ 4. กุญแจสำคัญคือ ฉันเป็น I am มันคือรากของคำพิษทั้งปวง จงใช้มันเป็นผ้าขัดถู หรือสามันกลับไปหาต้นตอ เพื่อที่เราจะตระหนักรู้ว่าเราคือมหาสมุทรไม่ใช่คลื่นครับ
ขอบคุณพี่นัตตี้มากค่ะสำหรับคุณผู้ฟังล่ะคะ คุณเคยสัมผัสถึงความแตกต่าง ระหว่างคลื่น จิตสำนึก กับมหาสมุทรความตระหนักรู้บ้างไหมคะ หรือเคยลองใช้ ฉันเป็นผ้าขัดถูคำคิดตัวเองดูบ้างหรือเปล่า ลองแบ่งปันประสบการณ์กันเข้ามานะคะ
สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุนและทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินฐานทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุนผ่านบัญชี กดปุ่มแตงหรือสมัครสมาชิกทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงาม และเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องนี้มาเสมอมาครับ ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ